ไม่คิดตั้งแต่ตอนเล่นละครว่า
ใช่ครับ
อยากให้พี่กันอันนี้คือหลักๆเลย ผมไม่อยาก ให้พี่กันมาเล่นหนัง หรือเล่นละครแล้วแค่บอกว่าผมจะไปตลาดนะครับแล้วก็เย็นนี้ทานข้าวด้วยกันแล้วก็ร้องเพลง
อา
ซึ่งเรามีความรู้สึกว่าผมอยากล้างภาพนั้นน่ะ คืออยากให้พี่กันเป็นนักแสดงเต็มตัว 100% ไม่ใช่นักร้อง เพราะนั้นคุณจะได้
นี่เป็นคำพูดจากปากนักร้องนักแสดงผู้กำกับมากฝีมือเอกชัยศรีวิชัยค่ะที่เคยร่วมงานกับกัน นภัทรอินใจเอื้อมาหลายครั้งเห็นแววมาตลอดว่านักร้องนักแสดงหนุ่มกัน นภัทรสามารถไปได้ไกลค่ะในฐานะนักแสดงอาชีพแต่บทบาทที่ได้รับยังอยู่กับละครเพลงและก็มิวสิควลนะคะทำให้หนุ่มกันยังไม่ได้โชว์ศักยภาพที่มีออกมาได้เต็มที่โดยครั้งนี้พี่เอกชัยค่ะชวนกัน นภัทรมาเล่นในภาพยนตร์เรื่องใหม่กิ่งแก้วเจ้าตัวบอกเลยว่าบทนี้จะเปลี่ยนภาพจำของกันไปเลยค่ะ กัน นภัทรก็มองว่าตัวเองทำมาแล้วทั้งการแสดงพิธีกรแต่ยังไม่มีงานแสดงชิ้น masterpiece สักทีนะคะเลยรับเล่นหนังพี่เอกชัยค่ะฝันเหมือนกันว่าอยากมี moment ที่เดินไปไหนมาไหนแล้วคนเรียกชื่อจากบทบาทในงานแสดงโดยทุกวันนี้ค่ะกัน นภัทรยังเข้าคลาสเรียน acting พัฒนาตัวเองเพื่อเตรียมความพร้อมเมื่อมีบทบาทไหนท้าทายจะรับเล่นได้ทันทีค่ะ
เพราะว่าอย่างที่มันผ่านมาพ่อเอกก็จะเล่าให้ฟังว่าเขาจะเห็นผมใน part ของการเล่นละครที่ มีการผสมผสานระหว่างการแสดงแล้วก็การร้องเพลงเป็นส่วนใหญ่เนาะแต่ว่าการที่เป็นนักแสดงล้วนๆแบบนี้ยังไม่เคยนะครับก็เลยให้ผมมารับบทเป็นเหมในเรื่องนี้มาปะทะคารมกับทั้งนางเอกก็คือกิ่งแก้วแล้วก็ คนรักใหม่ของเราก็คือสายป่านอะไรเงี้ยครับก็ ดีมากครับเพราะว่าทำการบ้านเยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าตอนแรกเราก็คิดว่า ในวันที่เราเข้าไปซีนแรกกับพี่ทรายหรือว่าพี่สายป่านเนี่ย เราจะทำให้เขาเสียเวลาไม่ได้เลยเราต้องแบบเป็นตัวละครอย่างเต็มร้อยแล้วก็ทำให้การทำงานมันราบรื่นไปได้นะครับก็ทำการบ้านเรื่องของตัวละครทำการบ้านเรื่องของที่มาตัวละครกับพ่อเอกกับผู้กำกับเยอะมากครับ จนกระทั่งพอวันไปถ่ายจริงก็เต็มที่นะครับแล้วก็รู้สึกว่า เราก็คิดว่าเราก็ทำได้ดีนะ
แรงผลักดันสำคัญค่ะที่ทำให้กันเนี่ยเขาอยากประสบความสำเร็จและพัฒนาฝีมือด้านการแสดงมาตลอดมาจากแรง support ของแฟนคลับนี่แหละค่ะแฟนคลับกลุ่มนี้คุณผู้ชมคอยตามให้กำลังใจกัน นภัทรทุกงานเลยค่ะนับตั้งแต่ประกวดเวทีเดอะสตาร์นู่นเลยนะคะเจ้าตัวก็อยากให้แฟนๆจดจำว่ากัน นภัทรชื่อนี้ไม่ได้ร้องเพลงเพราะเท่านั้นแต่ว่าความสามารถรอบด้านค่ะ